ด่วนรัฐประกาศแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า โอนเงินผิดชีวิตเปลี่ยน แบงก์ชาติแนะ โอนเงินผิดบัญชีกดยอดเงินผิดต้องทำไง ธนาคารแห่งประเทศไทย แนะนำประชาชนกรณีโอนเงินผิดบัญชี หรือโอนยอดเงินผิด ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่นตู้ เอ ที เอ็ม เครื่องทำรายการอัตโนมัติ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง และโมบายแบงกิ้ง มีวิธีแก้ปัญหาด้วยขั้นตอนต่อไปนี้ หากผู้โอนรู้จักกับผู้รับโอน สามารถติดต่อเจรจาได้เลย แต่ถ้าไม่สามารถติดต่อได้ให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง แจ้งปัญหาและนำส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้แก่ธนาคารที่เราใช้โอนเงิน สอง ธนาคารรับแจ้งปัญหาและแจ้งระยะเวลาที่ใช้ตรวจสอบการโอนเงิน สาม หากเป็นธนาคารเดียวกัน ธนาคารติดต่อผู้รับโอนเงินผิดเพื่อให้ยินยอมคืนเงิน หากเป็นต่างธนาคารธนาคารจะประสานงานกับธนาคารเจ้าของบัญชีผู้รับโอน สี่ ธนาคารแจ้งผลการดำเนินการคือ กรณีผู้รับโอนยินยอมคืนเงิน ธนาคารจะโอนเงินคืนเข้าบัญชีผู้โอน กรณีผู้รับโอนไม่ยินยอมคืนเงิน ผู้โอนสามารถแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อออกคำสั่งทางกฎหมายให้ธนาคารของผู้รับโอนเงินดำเนินการอายัดบัญชี หรือให้เปิดเผยข้อมูลบัญชีให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไป สำหรับเอกสารและหลักฐานที่ควรเตรียมเพื่อให้ธนาคารประกอบด้วย หนึ่ง ข้อมูลที่สำคัญ วันเวลาจำนวนเงินช่องทางการโอน เช่นโมบายแบงกิ้งและเอกสารหลักฐานอื่นเช่น ใบบันทึกรายการ ภาพหน้าจอ หรือข้อความแจ้งผลการโอนเงิน สอง ชื่อบัญชีและเลขที่บัญชีเลขประจำตัวประชาชน หรือเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ของผู้โอนผู้ที่ต้องการโอนให้และผู้รับโอนผิดถ้ามี สาม เอกสารเพิ่มเติมตามที่ธนาคารกำหนด เช่นใบคำร้องขอตรวจสอบการโอนเงินผิดบัญชี สำเนาบัตรประชาชน หนังสือเดินทาง ใบแจ้งความ บันทึกประจำวันที่ระบุเหตุการณ์ อย่างไรก็ตามวิธีป้องกันปัญหาที่ดีที่สุดคือ ตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินให้ถูกต้อง ก่อนยืนยันการโอนเงินทุกครั้ง ทั้งนี้ธนาคารไม่มีอำนาจในการดึงเงินกลับคืนเข้าบัญชีผู้โอน เว้นแต่ได้รับการยินยอมจากผู้รับโอนผิดเท่านั้น และค่าธรรมเนียมการโอนไปและโอนกลับ ผู้โอนอาจต้องรับผิดชอบเอง ส่วนผู้ที่ได้รับโอนเงินผิด อาจมีความผิดตามกฎหมายหากไม่คืนเงินให้แก่ผู้โอน สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ